เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวลำบาก เดี๋ยวสบาย เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไปสู่โลกหน้า เดี๋ยวก็ลาจากโลกนี้ จงรีบเร่งทำความดี อย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ ทำให้มากคือความดี มีให้มากคือน้ำใจ ให้ให้มากคือให้อภัย ลืมให้ได้คือความแค้น จำให้แม่นคือคุณคน ทนให้ได้คือสัจจะ ละให้ได้คือความผิด ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพร กรโดยจากพระบ้านนอก